สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่เจ้าบอลนะครับกับเกม Poke Saga ในคลิปนี้ผมจะมาลองสุ่มฟักทองให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า ดวงผมจะมีเหมือนคนอื่นเขาไหมนะครับผมก็คือก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์บอกข้อมูลเกี่ยวกับคำถามที่ผมถามไปนะครับแล้วก็ บอกข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมในแต่ละอย่างที่มันเข้ามาโดยที่ผมไม่รู้นะครับนี่ขอบคุณจริงๆเพราะว่าผมก็ไม่ได้สนใจเข้าไปอ่านรายละเอียดอะไรขนาดนั้นเนาะนะผมก็ดูแค่คร่าวๆว่าจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมีโปเกมอนเข้ามาในเขตเจ้าหรือเปล่าดูแค่นั้นแหละนะครับส่วนมากผมจะดูแค่นี้นอกนั้นผมก็ไม่ได้ดูอะไรนะครับแล้วก็ตอนนี้มันมีฟักทองเข้ามานะครับขอบคุณมากที่แจ้งข้อมูลนะครับส่วนใครที่ทักเพจอันนี้ขอความกรุณานิดนึงนะ อย่าทักเพจมาคือทักเพจไม่ว่าหรอกแต่ผมก็ไม่ไม่ได้เข้าไปตอบอยู่แล้วแต่คืออย่าทักมารัวๆคือมันมันรบกวนมากเลยนะครับอันนี้ขอจริงๆนะถ้ามีอีกผมขออนุญาตแบนเลยแล้วกันเนาะนะครับเพราะว่ามันรบกวนจริงๆนะนี่ขอนะครับผมโอเคมา มันต้องไปอ่าสุ่มจากด่านนะครับพวกนี้นะครับผมดาบผจญภัยโอเคงั้นก็ซื้อพลังกายก่อนเลยแล้วกันผมไม่ได้ดองไว้ด้วยนะครับ ลองสุ่มไปแล้วนะครับแล้วก็ได้มาสองเม็ดนะครับผม อ่ามันมีพลังกายให้ซื้อด้วยนะนะครับแต่ว่าดูดิ สี่ร้อยแปดสิบ ผมคงไม่เอาขนาดนั้นหรอกเอาแค่เล็กๆน้อยๆพอเนี่ยแล้วก็โดนัทก็เสือกใช้ไปแล้วด้วยนะครับตอนนี้มีเท่าไหร่ มีอยู่อ่าสามร้อยสิบสองนะผมได้มาสองเม็ดนะครับมารอดูกันว่าผมจะได้ไหมนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับคือฝากท่านผู้ชมหน่อยนะครับคือช่วยกันกดไลค์ขอคนละไลค์คนละเมนต์นะครับผมนะคอมเมนต์กันอะไรก็ได้หนึ่ง สอง สามเนี่ยขอคนละเมนต์นะครับเมนต์หนึ่งเมนต์สองเมนต์สามก็ได้ขอเผื่อมันจะเปิดการมองเห็นเล็กๆน้อยๆให้ผมนะครับผมอันนี้ขอขอขอความร่วมมือนิดนึงนะครับผมนะถ้าใครใจดีก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะโอเคปะ ก็ ทีละหกด่านนี้เอามาดูกัน อย่าบอกนะเลเวลขึ้นน่ะ ได้หรือเปล่า ดวงจะมีหรือเปล่า ผมมาสุ่มตรงนี้แหละนะครับผมผมไม่รู้หรอกว่าอันไหน drop น้อยอันไหน drop มากอันไหนมีโอกาส drop เยอะกว่ากันผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมคิดว่ามันน่าจะเท่ากันแหละนะครับอยู่ที่ดวงคนมากกว่ามันจะออกไม่ออกนะครับเนี่ยได้มาหนึ่งแล้ว ออกก็คือดีนะครับผมถ้าไม่ออกก็นั่นแหละไม่ดีแค่นั้นเองไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ไปเพราะว่าอันนี้มันก็ลุ้นเหมือนกันแหละ ได้อันเดียว <laughs> อันเดียว ฮัลโหล ถามว่าผมซีเรียสไหมว่าต้องได้เยอะๆก็ไม่นะอ่ามาอีกหนึ่งนะครับเพราะว่า คือที่ผมมาทำคลิป คนดูขอให้ทำ คนดูขอให้แจ้งข้อมูลให้นะครับเผื่อคนที่ไม่รู้นะครับก็ จะได้รู้แล้วก็จะได้มาส่งฟักทองฟรีกันนะครับ คือด้วยการใช้พลังกาย อะไรประมาณนี้ อันนี้ผมทำตามที่คนดูบอกนะครับผมนะฮะไม่งั้นผมก็มานั่งสุ่มคนเดียวไม่ต้องทำคลิปหรอกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผมมีคลิปดองไว้แล้ว เอ้ย วันนี้วันคริสต์มาสในวันที่ผมลงคลิปคลิปนี้วันคริสต์มาสก็ Merry Christmas แล้วกันเนาะนะครับ ไม่รู้จะ พูดอะไรเกี่ยวกับวันคริสต์มาส คือมันก็ไม่ใช่วันพิเศษสำหรับผมนะนะครับ แต่ว่าผมชอบนะ ผมชอบวันคริสต์มาส เวลามีการ์ตูนอะไรที่เกี่ยวกับวันคริสต์มาสเนี่ยคือชอบมากๆนะครับ โอเค หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อย โอเค ก็ได้มาประมาณนึงเนาะนะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรบ้าแหละ เสียเพชร <laughs> เสีย เสียเพชรไม่เป็นไรได้ไงนะครับ อันนี้ได้มาสองนะครับผม ใครที่ได้เยอะก็ ก็นั่นแหละ โชคดีนะครับผม ก็เออ เอางี้แล้วกัน อวยพรวันคริสต์มาส ขอให้ได้ฟักทองกันเยอะๆแล้วกันเนาะนะครับ เงียบกริบ จึ๊บ โอเค ขอได้กันเยอะๆแล้วกันเนาะนะครับ มาอีกหนึ่ง มาอีกสอง สาม โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปกันว่าได้เท่าไหร่นะครับผม เนี่ยในการอ่าสุ่มรอบหนึ่งเนี่ย คือมาสักอันหนึ่งก็ถือโอเคนะ อันนี้มาหนึ่งนะ มาสอง เออดี ถือว่าดวงก็ไม่แย่นะนะครับ ถือว่าดวงก็ไม่แย่นะ มาสักอันหนึ่งก็คือโอเคแล้วในการอ่าสุ่มรอบหนึ่งอ่ะ อ่ามาหนึ่งอ่าเห็นไหม ก็ถือโอเคนะครับ ผมไม่อยากใช้เพชร ไม่อยากใช้เลยว่ะทุกคน ผมว่าผมอยากเอาเพชรเก็บไว้สุ่มวงล้อมากกว่านะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสได้เยอะมากกว่านะนะครับ ห้าร้อย อันนั้นมันคือมันได้ชัวร์ไง อ่ะ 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 เอาให้หมดเลยนะครับผม คือผมใช้ รอบในการซื้อพลังกายหมดเลยกันนะครับผม นะฮะ จะได้หนำใจคนดูนะครับ แต่ว่าผมว่าผมไม่เกลือนะ ผมว่าผมก็ออกเกือบทุกรอบนะ ทีละหนึ่งทีละสองก็โอเคนะนะครับ มีมาสามอะไรด้วยนะ แล้วก็ได้เพชรทีละสามเนาะนะครับ ได้ ได้ต้องสามเนี่ย โอเค รอบนี้ไม่ได้ครับผม ยังไง ใบ cover นี่เต็ม เต็มกระเป๋าเลยนะครับผมตอนนี้ เอาไปปูพื้นนอนได้เลยนะ ไม่ได้ครับผม เฮ้ย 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 เริ่มไม่ออกแล้วเฮ้ย พักหลังๆเนี่ย ยอมเสียเพชรเลยนะ ไม่ออก ไม่ออกเลยเหรอ หลังๆ อ้าว เงียบมาสาม เงียบมาสามรอบแล้วท่านผู้ชม เอ้ย มา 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 มันมีเวลากี่วัน คอมเมนต์กันบอกด้วยนะ เดี๋ยวผมจะปักหมุดคอมเมนต์ไว้ให้นะครับ ว่ามันมีเวลาในการ อ่า รีหาไอ้ฟักทองเนี่ยกี่วันนะครับ เออ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่มีข้อมูลนะนะครับ เพราะว่าเอาข้อมูลมาจากคนดูนะครับ ก็แค่มาแจ้งข่าวสารตามที่คนดูบอก แค่นั้นเลยนะครับผม จึ๊บ มาหนึ่ง เออ มาอีกไหมเงียบกริบโอเคเจิบ ก็อย่าลืมไปรับไอ้นี่เนาะพลังกายสามเวลานะครับเที่ยงแล้วก็หกโมงเย็นแล้วก็สามทุ่มนะครับ ยังไงเรียบร้อย หมดแล้ว ถ้าจะให้ซื้อ อันนี้ก็คงไม่ไหวสี่ร้อยแปดสิบบ้าบอใครจะไปซื้อนะครับโอเคมาดูผลสรุปกันนะครับ โห โหนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ได้เยอะนะแม่งได้มาแค่นี้เองเหรอนะครับคือตอนแรกมีเท่าไหร่นะอ้าวผมนับตั้งแต่แรกกันผมมี อ่าสามร้อยสิบผมได้มายี่สิบหก เม็ด อืมยี่สิบหกลูกฟักทองนะครับ ยี่สิบหกลูกใช้เพชรไปเท่าไหร่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ก็ ใช้อีกหน่อยได้เหรียญแฟลตแล้วเนี่ย งั้นก็อ่ะ ไหนๆก็ได้ไหนแล้วไป ไปผมจะเอาเหรียญแฟลตด้วยเลย อ่ะไหนๆก็ได้ไหนแล้ว มานะครับได้มายี่สิบหกอันอ้าวเขาผิดเขาผิด เขาผิดเขาผิดเขาผิดผมจะมาสุ่มที่เดิมนะเพราะว่าผมไม่อยากจะเสียพลังกายเยอะ โอ้ยแม่งได้โคตรน้อยเลยสี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยแปดสิบ อ่าเพชรอะแทนนี่มันจะได้สักสองสามร้อยเออมัน งกจังวะ เออ งกแบบงกจัดๆเลยไม่รู้จะงกไปไหนเกม โอ้โห คือสุ่มเนี่ยเออก็คือสุ่มแต่แบบอันนั้นน่ะ สี่ร้อยแปดสิบเพชรเกือบห้าร้อยเพชรเลยอะได้แค่นี้ บ้าเปล่า บ้าเปล่าวะเอาอะไรคิดสรุปได้เพิ่มมากี่เม็ดเนี่ยสองเม็ด นะครับสี่ร้อยแปดสิบเพิ่มได้เพิ่มมาสองเม็ด ก็ถือว่าเป็นการเอาเหรียญแฟลตแล้วกันเนาะขาดอีกเก้าสิบเก้าก็จะทำร่างมาสเตอร์ได้หนึ่งตัวนะครับ อืมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับถ้าใครได้ฟักทองเยอะหรือน้อยก็ลองคอมเมนต์พูดคุยบอกกันแล้วกันเนาะเพราะว่าผมเนี่ยก็ได้มาประมาณยี่สิบแปด ใช่ไหมเออประมาณนี้แหละนะครับก็ โอเคนะครับผมขอบคุณทุกคนที่อ่าแจ้งข้อมูลให้ผมแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ข้อมูลดีๆทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับอะไรที่ผมไม่รู้อะไรที่ผมพลาดหรือตกหล่นไปเนี่ยคนดูสามารถบอกได้นะเพราะว่าคือผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเกมนี้ผมไม่ได้รู้อะไรไปมากคนดูหรอกอย่างที่ผมบอกไปหลายๆรอบเนี่ยผมไม่ใช่ผมไม่ได้เก่งเป็นคนดูเลยนะครับถ้าอยากรู้อะไรนะครับผมนะฮะไปทักถามเพจ Poke Saga นะครับแนะนำที่เพจ Poke Saga ดีกว่าผมเนี่ยเป็นผู้เล่นธรรมดาเหมือนคนดูนี่แหละนะตอนเล่นมานานแล้วผมก็ไม่ได้ฉลาดขึ้นอะไรมากมายหรอกนะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้น มีอะไรอยากรู้อะไรถามที่เพจเกมดีกว่านะครับอันนั้นเขาจะตอบได้ดีกว่าผมแน่นอนนะครับโอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วบ๊ายบาย